ไก่สับนะคะ คลุกข้าวให้กับตันเช้านี้ค่ะ กินไก่สับนะคะกับข้าว เราต้องกะประมาณให้เป็นนะคะ เขายังเป็นหมาเล็ก ถ้าเราใช้สัดส่วนไม่พอดี ใช้ไก่เยอะไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเขาย่อยไม่หมด มันก็จะกลายเป็นของเสียตกค้างในร่างกาย กลายเป็นลำไส้อักเสบในอนาคต เพราะฉะนั้นหมาเด็กๆระบบย่อยยังไม่เก่ง เราก็จะให้มันพอดีพอดีนะคะ กลับเยอะไปก็ไม่ดีค่ะ เดี๋ยวย่อยไม่หมดก็กลายเป็นท้องเน่าบูดนะคะ ตันมาลูก ตันคอยแล้ว ตันนั่งลงครับ นั่งลงก่อนครับลูก นั่งลง ตันจะกินใช่ไหม นั่งลงก่อน นั่งลงยืนพิจารณาอยู่นานเลย อ่ะเนี่ย เนี่ย เห็นไหม อ่ะนั่งก่อนครับ นั่งลง เก่งมาก ขอมือครับ ขอมือ มือไหน ขอมือก่อน ขอมือมาก่อน มือนี้ เก่ง เอามือนี้อีกลูก อีกมือนึง เอาอีกมือนึง ขอมือครับ ขอมือลูก ขอมือก่อน ยายไม่ได้ขอมือนานแล้ว กัปตันจะลืมแล้ว ขอมือก่อนลูก อ่ะมือ มือมา มือมา เก่งมาก อ่ะลูก อ่ะกิน ไก่ต้มเปล่าๆนะคะ ไม่ได้มีเครื่องปรุงเลยนะ สัตว์เนี่ยเขาจะบอกว่าจะมีไตเล็กนิดนึง ไตไม่ได้ใหญ่นะคะ ไตเล็กๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เครื่องปรุงเนี่ย สัตว์ก็อร่อยได้เหมือนคน แต่ว่าอายุเขาจะไม่ยืนมาก จะเป็นโรคไตเร็วขึ้นนะคะ นี้ค่ะ กัปตันกินข้าวเช้านะคะ พี่น้องขากินข้าวเช้า ฝีมือคุณยาย เดี๋ยวกะว่าอาหารย่อยแล้วก็จะกินแอปเปิลนะคะ กินแอปเปิลนี่เดี๋ยวดอกไม้มันมาจากไหนเนี่ย อ่า กัปตันกินข้าวค่ะพี่น้อง ตันกินข้าวครับอร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ?